พอที่จะขึ้นทะเบียนนะครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตนำเรียนเรื่องของตัวโครงการนะครับ ตัวโครงการ ดังกล่าวเนี่ย
เพราะดูจากขั้นตอนนะครับที่ทางผมในฐานะผู้ตรวจนะครับซึ่งเคยอ่านมาแรกๆนะครับเราเริ่มประชุมตั้งแต่ปีหกสอง
เสนอแนะมาว่า พื้นที่มีศักยภาพพอที่จะขยับ ทำไมเราต้องใช้แค่พื้นที่ชุ่มน้ำระดับนานาชาติทำไมเราไม่
จำนงสิริศักดิ์ครับเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมครับแล้วก็ประวัตินะครับประวัติเอาง่ายๆว่าผมทำงานอยู่เชียงรายมาตลอดนะครับที่เริ่มมา
แล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นแบบอันดับต้นๆของประเทศที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์
อันนี้แปลว่านาคอยู่ข้างในนี้
ครับ
มันจะมีแหล่งน้ำอะไรอยู่รอบๆ
คุยเขาให้ดีเพราะว่าเพราะว่าพรุ่งนี้กรรมการเขาจะมาใช่ไหมฮะแล้วก็อาจจะมาสอบถามชาวบ้านกลุ่มด้วยใช่ไหมครับไม่ใช่แค่คณะกรรมการนะเรื่องสำคัญที่สุดก็คือการท่องเที่ยวจะดีแบบระดับประเทศเลยนะเนี่ย เห็นแนวทางหรือยัง
คือต้องประสานพวกปลา
มันจะขึ้นมา ในอดีตเนี่ย คนต่างคิดแต่ เวลาน้ำโขงยกระดับขึ้นน้ำโขงก็จะไหลย้อนกลับมาแล้วก็พอมันย้อนกลับมา
ท่านครับมีรูปตอนน้ำขึ้นมา
เนี่ยตัวอย่างอย่างดีเลยนะเนี่ยเราใช้ได้เลย
คือคือมีภาพ
แล้วแบ่งเป็นโซนพัฒนา
ทำเป็นบอร์ดไปบอร์ดที่ว่าไม่เปื่อยนะ
มีคลิปวิดีโอที่เราเก็บข้อมูลไว้
ทำเป็นบอร์ด
ต้องนูนก่อนนะคะ ของพี่เขาเป็นวิดีโอ
การทำชนิดพันไม้ทำป้ายซึ่งมันไม่ได้ใช้ มันจะใช้ลวดอะไรนะแล้วก็ใช้สแกนเอา
น้ำมันจะท่วมช่วงหน้าฝนใช่ไหมเนี่ย
ช่วงกันยา
กันยา
ถ้าหน้าฝนแจงใช่ไหม
ดีที่มันไม่ตก
แต่ก็ตกมันก็คงเนี่ยเอาเอาเงินเอาอะไรมันลงได้เยอะแยะงบประมาณอะไรของเขาเนี่ยมาจัดงานอะไรได้นะมันทำสร้างให้พวกเราชาวบ้านมีงานทำด้วยเอาของมาขายเอาอะไรต่างๆดีกว่าดีกว่าอันนี้นี่ทางพอชาวบ้านรักษาแล้วมันง่ายไงคือไม่ได้ต้องเริ่มต้นจากราชการถ้าเริ่มต้นจากราชการเนี่ยส่วนใหญ่เราต้องเข้าใจว่า มันจะเอาไม่ค่อยอยู่ถ้าชาวบ้านเขาไม่ยินยอมด้วยคือไม่มี
เริ่มออกจำหน่าย
อ่าได้ไม่เป็นไร
ดินดี
ครับครับ
เอ๊ะตรงนี้กี่ไร่ ที่เป็นป่าเนี่ย
สี่สี่สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
มันจะเป็นอย่างนี้ เน้นใบไม้เน้นใบไม้โอเค แล้วเป็นการเก็บซากใบไม้ได้ได้ต้องคุยชัดได้ได้
คือลักษณะถ้าเราก็แปลว่าเดี๋ยวนะ อันนี้ลำลำน้ำอิง
ครับอันนี้น้ำอิงต้นน้ำก็อยู่ที่พะเยาครับ
พะเยาคือลำน้ำอิงเนี่ยไอ้แปดพันกว่าไร่เนี่ยคือลำเราเริ่มจากจุดข้างบนนี้เลยนะครับ
ไอ้กองอำนวยการหรือกองอนุรักษ์กันแน่
แผนครับ
เดี๋ยวรู้สึกผิดคนละมั้ง ไม่ได้พูดดิ
เบื้องเบื้องต้นเนี่ย
ได้เนาะ
ถ้าด้านในเนี่ย
อยู่ในบริเวณใช่ไหมครับ
ได้อยู่ในบริเวณ
ได้บอกว่าได้นะ
เหมือนเหมือนกรณีของการประกาศพื้นที่ชุ่มน้ำปากน้ำของเรานี่เป็นลำน้ำกับป่า มันไม่มีหมู่บ้าน
คือของของของน้ำอิงนี่ไม่มี
ไม่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างที่เป็น
แต่ว่าถ้าทางนี้เผลอไปขีดข้อมว่า
ประชากรเนี่ยจำนวนยังไม่ทราบครับแต่ว่า แต่ว่าการตั้งกล้องเนี่ยเจอที่นี่เหมือนกันเป็นตัว แต่ว่า
กี่ตัว ไม่รู้เหมือนกัน
ที่เขาเขียนไว้เยอะเยอะอยู่นะ
โซนในโซนต้นแปล
กรมเจ้าท่าเป็นเจ้าของพื้นที่โดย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 ลักษณะของแม่น้ำครับ
ไม่ใช่กรมน้ำนะเนี่ย ไม่แต่ว่าอย่างนี้การป้องกันตลิ่งเนี่ยเขาจะดูเกี่ยวกับเรื่องราษฎรเป็นหลักคือว่า
แต่ถ้าน้ำมันเปิด มันก็ไหลลงมาไม่ทัน
กรมกรมกรมเจ้าท่ากับกรมโยธาเนี่ยอันนี้เขาเขาจะคุยกันครับในในในเบื้องต้น